มานั่งลงก่อนเบื้องหมาตาสีฟ้าครับฟ้าข้างหนึ่ง อ่านี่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  เบิ้งเบิ้งหันมาพี่พร้อมหันมาทางพี่ หันมาให้เพิ่นเบิ้งน้ำลูกแล้ว นี่โอ้ยเร็วไปหันมาพี่ หันมาเบิ้งก้อนข้างหนึ่งเร็วเร็ว สีฟ้าข้างหนึ่งครับ อ่า ลูกครึ่งเป็นหมาลูกครึ่งครับ งงเลย นี่ ว้ายบูอยากซื้อแล้วครับเพิ่งมาเจอกันมือแรก เพิ่งมาเจอกันมือแรกเลย เป็นหมาไทยแท้ครับไทยหลังอาน หมาไทยหลังอานเลยครับนี่ เบื้องหน้าตาเขา มาพี่ลูก
แล้ว
มาพี่แล้ว เบิ่ง ชื่ออะไรซื้อหยัง ซื้อหยัง ซื้อดำซื้อหมีซื้อกิฟซี่ซื้ออิหยังโอ้ย นอมาพี่มาพี่มาพี่โอ้ย
มาพ่อดูกันนะ อันนี้
นี่เป็นลูกครึ่งไทยผสม
เยอะ ทำอาม
เอ้ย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 เอ้
เอาดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ย ดูตาหน่อยดูตาหน่อย
บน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 
โว้ยอันนี้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เนี่ยนี่ พ่อพันธุ์สันดี
เอานะ